หอมน้องฉ่ำปอด <laughs> เอ็นดู น้องหอมเต็งไหม หอมไหม ก็มีรูปที่หอมไง ช้ำไปหมด <laughs> ที่รักร้องต่อ <laughs> เห็นคลิปอยู่ <laughs> โอ้ย จะบ้า ไปต่อกันไหม พี่อะไป พัดอะไป แต่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้ไป น่าจะดูแลคุณแม่ เพราะว่าเห็นว่าคุณแม่มาใช่ไหมวันนั้นอะ น่าจะพาคุณแม่ไปกินคงกินข้าว แต่ก็คือคุยกันว่าแบบถึงบ้านหรือยังอะไรเงี้ยคือ หรอหอมทั้งคืน เห็นกอดน้องตลอด หรอ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย พี่น้องไงก็หอมแบบพี่น้องไงก็แบบ ใจลึกๆกันเรามีความแบบเอ็นดูเขาอยู่แล้ว เข้าใจไหม พี่หอมน้องไม่ผิด พี่พัชชาโสดไหม โสดค่ะ แต่ว่ามีน้องสาวที่สนิท เป็นพี่น้องกันนะ เป็นพี่น้องกัน